คุณจะขายให้ผมเท่าไหร่
10,000
ถ้าคุณขายผมแพงขนาดนั้น ผมไปซื้อคนอื่นดีกว่า มีใครจะขายเก้าอี้ผมเท่าไหร่อีกไหมมีไหม
8,500ค่ะ
นั่น มีคนอื่นอีกไหม
5,000
ข้างหลังว่าไง
ผมฮื้อปันเดียวปอแล้วครับ แถมฮื้อแหมสองตั๋ว
เห็นแล้วใช่ไหมว่าธรรมชาติของตลาดเป็นยังไง ทุกคนแห่กันมาขายให้ผม สุดท้ายราคาก็ตก คุณเอาไงต่อ
แต่ถ้าเก้าอี้ทุกตัวเป็นของผม แพงแค่ไหนเฮียก็ต้องจ่าย ใช่ปะเฮีย
คุณชื่ออะไร
สันติ